ฮะ โอน1,000เลยเนี่ยลูกน้องเทอยู่ ให้พิเศษไง เขามาซื้อแม่ไม่ได้ให้พิเศษเขาจะให้กาแฟเขาไปกินไง แต่ว่าอันนี้วันนี้เธอมาก็เลยให้พิเศษเรียกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ไทยสงกรานต์น่ะลูก ของขวัญปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันอืดแม่หน่อย อันนี้ลูกชายซื้อมาให้กินคุณผู้ชม ต้องรีบกินเดี๋ยวมันอืดไม่อร่อย ลูกชายคนเล็ก เขามาเปิด เขามาช่วยแม่ขายของ ลูกรักเอาเลยลูกรัก ต้องสแกนนะวันนั้นมันมีคนหนึ่งสแกนแล้วไม่ส่ง เข้าระบบแล้วของแม่ลูกค้าไม่ได้รับด่ากันเต็มเลย คนที่มารับไปลูกไม่ส่งเข้าระบบอ่ะ1,000อะลูกโอนยัง ส่งเข้าไลน์แม่แล้วเหรอ เดี๋ยวดูแป๊บนึงกินก่อนลูกน้องเทอยู่ มันอยู่ในกระปุกมันเขาเทใส่ถุงให้หนูอยู่ไง นั่งก่อน กระเด็นเข้าตา น้ำก๋วยเตี๋ยวกระเด็นเข้าตาคุณไป เผือกเขาอร่อยมาก น้ำก๋วยเตี๋ยวกระเด็นทับตา น้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกระเด็นทับตา มันแสบมันเผ็ดไง แสบตาเนี่ย อืม ลูกชายซื้อมาให้ไงคุณผู้ชม อร่อยแต่ต้องรีบกินเลยมันอืดพอดีเขาอุ่นน้ำก๋วยเตี๋ยวลงมาไง ถ้าเราไม่รีบกินเดี๋ยวมันอืดหมด เพราะว่าตอนเช้ากินข้าวได้นิดเดียว ข้าวมันไม่อร่อย มันไปเอาข้าวที่ให้หมูกินมาอุ่นมาหุงให้ฉันกิน ฉันบอกกับตั้งแล้วว่าอย่าไปให้วัวกิน เสียดายไง ขายหวยเบอร์ทองผิดกฎหมายเลย มันเป็นการพนัน จ้าลูกรัก สามถุง เป็นเส้นหมี่ต้มยำ ใส่ถั่วงอกจริงๆแม่เป็นคนไม่กินถั่วงอกนะ ไม่ย้อมผมหรอกกลัวเป็นมะเร็ง ถุงละกี่บาทไม่รู้ลูกชายซื้อให้กิน เขาเล็ก เขาใส่หมูสับหมูแดง แล้วก็ มีถั่วลิสงมันต้มยำ แล้วก็มีกากหมู นะ หมดแล้วตามอันไปล้างนะลูกล้างเอาพี่ให้เยอะเลยเนี่ย จะต้องให้แม่ให้อะไรนะเอาอย่างนี้จะได้จะได้ถุงใส่ นะให้เยอะเลย
ให้ นี่
ให้เยอะเลย แต่เขามาซื้อแม่ไม่ได้ให้อะไรเขานะเพิ่งวันนี้ให้มาซื้อให้ราคาปกติที่ขายเนี่ย วันนี้ให้พิเศษเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปกลับบ้านกันแล้วหนู
กลับวันไหน
ที่22ค่ะ
โอ้ แล้วเขาจะกลับมาไหม
ประมาณอีกเดือนหนึ่งอะแม่เพราะว่าต้องรอกลับมาทำไอ้
อ๋อ
work permit อะ
อ๋อเธอก็เหงาเสร็จ1 เดือน
ใช่หนูก็อยู่กับลูกแมวหนู
อยู่กันมากี่ปีแล้วล่ะ
มา5-6 ปีแล้วแม่
อ๋องั้นก็เป็นคู่ชีวิตแล้วล่ะ
กัดกันอยู่เนี่ย
ไม่มีลูกด้วยกันเนี่ยโอเคเข้าแล้วขอบใจมากโชคดี
ไม่อยาก
happy happy
Thank you very much.
ขอบคุณค่ะแม่
Happy to you too. See you next time.
เย่
I need something to
อ่า
ให้ดูก็ได้บางคนไม่เห็นนะว่าแม่กินอะไร ให้ดู3ถุง นี่ มันก็ร้อนๆก็โอเค เมื่อกี้อะเปลือกทอดเขาอร่อย เอาเปรี้ยวกรอบเขาอร่อย3ถุง ถุงที่บาทไม่รู้ลูกชายซื้อให้ เนี่ย อนัญญาบอกกินผงผอมแม่ดีจริงค่ะ6 ชั่วโมงถ่ายเลยค่ะขอบคุณค่ะแม่ที่ให้สิ่งดีๆนี่ อนัญญามกรานนท์ขอบคุณมากนะขอบคุณมากที่มารีวิวขอบคุณมาก ดีใจ วันนี้มีป้าแก่ๆน่าจะเป็นทอมนะแต่งกาย ไปยืนด่าน่ะ เมื่อวานมันไปยืนด่านายกไง ตอนที่นายก ลงพื้นที่มากัน3 คน แล้วนักข่าวไปถามนายก นายกก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วก็ทำผิดกฎหมายหรือเปล่า เราก็ถามแบบนี้ แล้วเขาทำผิดกฎหมายหรือเปล่า ถามแบบนี้เลย ถามแบบนี้เลย ตำรวจหญิง นอกเครื่องแบบสองคนแต่เครื่องแบบคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายนอกเครื่องแบบ ป้าแกน่าจะ60 กว่าน่าจะเป็นทอม แต่งตัวนะ แบบไม่พอใจนายกไง เนี่ยพริกป่นในเนี้ยฉันไม่เอาเลยนะเพราะมันมีเชื้อราฉันเอาแต่น้ำตาลพริกที่เขาสำเร็จรูปอ่ะ แต่น้ำส้มเนี่ยฉันเก็บไว้ มันมีเชื้อราไงคุณผู้ชม ตอนเช้าฉันชงไอ้นั่นไง ตัวเนี่ย ตัว ช็อกโกแลตมอคค่าไง แล้วมันละลาย เนี่ยละลาย เดี๋ยวฉันจะเอาน้ำแข็งใส่ อันนี้เดี๋ยวเอาไปเก็บตรงนี้ เนี่ยคุณผู้ชม ตอนเช้าที่ฉันชง5 ซองไง สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่าไง แล้วฉันก็ งานยุ่งไม่ได้กินใช่ไหมเนี่ย นี่คุณผู้ชมดูดิอร่อย อร่อย กินแล้วมันจะคุมหิวทำให้เรากินข้าวไม่ลงไงกินหลังอาหารมันจะไปช่วยเผาผลาญกินอ่อนก่อนอาหารมันจะช่วยดักไขมันไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีแป้งของเราเป็นหัวเชื้อเลย แล้วมีสารสกัดที่เป็นประโยชน์คือสารสกัดจากกระบองเพชรลดความอ้วนสารสกัดจากคาโมไมล์ช่วยในการนอนหลับสารสกัดจากโกจิเบอรี่ทำให้หน้าเด้งผิวใส เข้าใจป่ะ แล้วก็มีวิตามิน B1 B6 มีสารสกัดจากข้าวกล้องคั่วสารสกัดจากข้าวหอมแดงงอกสารสกัดจากข้าวคั่วสารสกัดจากโปรตีนถั่วลันเตาขาว เนี่ยสารสกัด10 กว่าชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อร่อยมาก คือเช้ากิน Slim Drink เปปปูชิโน่ ระหว่างวันกิน Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ ก่อนนอนกิน Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่า แล้วก็ก่อนนอนกินอันนี้ Slim Drink ไฟเบอร์มันจะช่วยในการขับถ่าย8ชั่วโมงเราจะถ่ายออกมาเลยไม่ต้องไปเบ่งนานชักโครกเต็มชักโครกเลยดำๆเหม็นๆพอครั้งที่สองเป็นสีทองพอครั้งที่สามเป็นทองคำเลย มีแต่คนชม Slim Drink ไฟเบอร์มีแต่คนชม มีแต่คนบอกโอ้คุณแม่ ดีมากแล้วก็มีแต่คนซื้อซ้ำตอนนี้มีตัวแทนจำหน่าย100,000 รายแล้วนะ แม่มีตัวแทนจำหน่ายอยู่100,000 รายนี่ใครที่พิมพ์มาในคอมเมนต์ระบบดูดและโอนเงินพิมพ์มาแบบนี้เลยกาแฟก็พิมพ์กาแฟชาเบอรี่ก็พิมพ์ชาเบอรี่ผงผอมก็คือ Slim Drink ไฟเบอร์โกโก้ก็คือ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่า เพราะว่าเดือนที่แล้วมันมี28วัน ลูกชายฉันมาทำงานมาที่13 กุมภาพันธ์ไง แล้วฉันก็อ่ะ โอนให้ อ่ะจับน้องชายนักร้องดังเมธีลาบานูนร่วมฆ่าโหด4 ศพโยนทิ้งแม่น้ำโกลกจังหวัดนราธิวาสน่ากลัวมาก โหดมาก <laughs> มาดูนี่นี่นี่ ดุจนางฟ้าลงมาจากสวงสวรรค์ นี่บ้านฉันนะบ้านฉันสวยแบบนี้เลยนะห้องนอนฉัน นี่เธอดูสินี่ฉันเธอเห็นไหมนางฟ้าจากสวงสวรรค์นางฟ้าจากสวนสวรรค์ <laughs> เธอดูฉันสิ <laughs> นี่บ้านฉันห้องนอนฉัน บ้านฉันห้องนอนฉัน เดี๋ยววันที่16นี้จะเชิญทุกคนไปเที่ยวกับฉันนะ ไปรีวิวชิงเงิน100,000 บาทนะ ชิงเงิน100,000 บาท Horror Hospital The Ripley Believe it or not ใครที่สนใจอ่ะ จะไปกับแม่ไหม ไปชิงเงินน่ะ100,000 บาท นี่ รีวิวหลอนกับโรงพยาบาลสุดเฮี้ยน1 ใน 5ของโลกชิงรางวัลมูลค่ากว่า100,000 บาทนะ บอกว่าอยากได้ผงผอมโอ้ทักไลน์มาเลยสิ <coughs> ทักไลน์เลยกล่องละ200 5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรี ลงทุนแค่ 2,000 ก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้ว จบที่ 250,000 ฝ่ายชายยอมจบเรื่องเมื่ออดีตเมียจะแบ่งเงินที่ถูกหวย12 ล้านให้โดยสัญญาว่าจะไม่เกี่ยวข้องกันอีกก็โอเคนะเขาก็น่าสงสารนะ เขาก็น่าสงสารน่ะ น่าสงสารไง <coughs> อ่ะคนที่จะสั่ง ดูตามนี้เลยจ้า นี่นะฮะสลิมลิงเลมอนเบอร์รี่กล่องละ200 บาทค่าส่ง105กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีอันนี้ LINE QR code เบอร์โทร 0816304622 อันนี้ก็เบอร์บัญชีนะคะกสิกรไทยชื่อบัญชีลีนาจังจันจาหมายเลขบัญชี 0051108280 อันนี้นะคะ กล่องละ200ค่าส่ง105กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรี อันนี้สลิมลิงเฟสปูชิโน่อันนี้ LINE QR code เบอร์โทร 0816304622 เบอร์บัญชีกสิกรไทยสั่งซื้อชื่อบัญชีลีนาจังจันจาเลขบัญชี 0051108280 อันนี้สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่าอันนี้ LINE QR code เบอร์โทร 0816304622 กล่องละ300ส่งฟรี4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะชื่อบัญชีลีนาจังจันจาเลขที่บัญชี 0051108280 อันนี้นะคะสลิมลิงไฟเบอร์ช่วยขับถ่ายนะคะกล่องละ212กล่อง 2,000 กล่องละ170นะคะ100กล่องตกกล่องละ110 บาทเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะโทรมาที่ 304622 และ LINE @lina.gang นะคะเบอร์บัญชีนะคะชื่อธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีลีนาจังจันจา 0051108280 อันนี้ LINE QR code อันนี้ Slim Drink Fiber นี่เรียกว่าผงผอมนะคะทักไลน์มาเลยก็ได้ค่ะ นะคะทักไลน์มาก็ได้ค่ะ โอ้ยอิ่มแม่ กินก๋วยเตี๋ยวที่ลูกชายซื้อมาให้อร่อยมากร้อนร้อนร้อนๆเพราะว่าตอนเช้าแม่กินข้าวนิดเดียวข้าวมันไม่อร่อยไง มันเอาข้าวแบบ มันจริงๆมันเป็นความหวังดีของรปภ.ห้างนี้ มันกลับบ้านไปช่วงสงกรานต์แล้วมันเอามาให้หักๆเลยแล้วบอกเกี่ยวเองเอามาจากบ้านนอกเราก็เก็บไว้เขาอุตส่าห์มาให้แล้วก็ไม่เคยเอามากินส่วนเมื่อวานเสริมบอกให้มันไปหุงให้หน่อยจะหุงให้ตะก้องกินกับลูกน้องมันเพราะมันทำหลังคาให้เราไอ้เหี้ยนี่ก็เสือกไปเอาข้าวหักให้นำมาหุงข้าวหอมมะลิที่ลุงพลให้มาเป็นกระสอบอ่ะ มันไม่เอามันไปเอาข้าวหักมาหุงไงและเช้านี้ฉันเลยกินได้นิดเดียวเองเข้าใจเปล่า